เลยใส่ใบเดียวตัดครึ่ง ฉีกครึ่งกลาง ขวางเอาครับ ห่อที่สอง พอดี นับเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้เจ็ดห่อ ไปบัดนี้ เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ เลยใส่ใบเดียวตัดครึ่ง ฉีกครึ่งกลาง ขวางเอาครับ ห่อที่สอง ใส่มือนำนะ มันจั่งแซ่บ จั่งนัว ตักไปนำกับน้ำลาย กลืนน้ำลาย มันใหญ่หลายมันก็สิบ่สุก นานสุก ห่อน้อยๆ เอา มันจั่งได้หลายห่อ เลยใส่ใบเดียวตัดครึ่ง ฉีกครึ่งกลาง ขวางเอาครับ ห่อที่สอง ห่อสุดท้ายได้แฟนสวย เพิ่นว่า จักสิสวยสิหล่อแหละ <laughs> มา ได้จักห่อครับ มื้ออื่นพุ้นละสิได้กินก็ได้ มื้อนี้คือสิบ่ได้กินแล้ว เด้อ เดิกแล้วครับ ปิดให้มันดีๆ แล้วมันเจ็บๆ เลย มันจั่งสุกไว เออ มา ตักใส่ ตอนไก่ใส่นำแหน่เด้อ ใส่ทุกห่อแหน่เด้อ ตอนไก่ เอามือหยิบนะ เอา <laughs> อย่าดอกเนาะ เฮ็ดกินเอง อย่าสิอนามัยหลายเถาะ เอา ปิดฝาบาดนี่ครับ พุ้นละครับ เห็นห่อนี่ ห่อสุดท้ายอยู่บ่นี่ เออ ห่อสุดท้ายแล้ว เบิดแล้วบัด ไปนำครับ ทรงแซ่บ <laughs> สวัสดีครับ มาครับ มา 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 มาห่อหมกหน่อไม้นำกันครับผม เอาครับ ยัดเข้าไปโลด ขี้หลายก็อย่ามันดอก ก็จะสุกแล้วมากินแล้วมันแซ่บ บ่ได้เฮ็ดขาย มา ตักใส่ ตอนไก่ใส่นำแหน่เด้อ ใส่ทุกห่อแหน่เด้อ ตอนไก่ นะ แล้วก็ได้ห่อหนึ่ง ก็ได้หมกหนึ่งครับ เอาหมกที่สองครับบาดนี่ ใส่ใบจำปาพร้อมครับผม ถึงขั้นตอนห่อหมกหน่อไม้บาดนี้ นั่น มันหน่อยนะ แล้วก็ได้ห่อหนึ่ง ก็ได้หมกหนึ่งครับ เอาหมกที่สองครับบาดนี่ ใส่ใบจำปาพร้อมครับผม ถึงห่อหมกมันสิบ่งามปานใดก็ แต่ว่ามันก็น่าสิแซ่บอยู่เนาะครับเนาะ คันสิว่าแซ่บก็ยังทันได้สุก ทันได้ซิมขายดอกเด้อครับ เฮ็ดกินเอง มาเสียบมางัด สามห่อแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก บ่ห่อซอยบ่ให้กินได้ เอา สิได้จักห่อเนาะ มันฮอด 10 เด้อ สิฮอด 10 อยู่แหละ อย่าเฮ็ดห่อใหญ่หลาย มา ตักใส่ ตอนไก่ใส่นำแน่เด้อ ใส่ทุกห่อแน่เด้อ ตอนไก่ สวัสดีครับ มาครับ มา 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 มาห่อหมกหน่อไม้นำกันครับผม สามห่อแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก บ่ห่อซอยบ่ให้กินได้ มันห่อนี่ ห่อสุดท้ายอยู่บ่นี่ เออ ห่อสุดท้ายแล้ว เบิดแล้วบัด ใส่มือนำนะ มันจั่งแซ่บ จั่งนัว ปากไปนำกับน้ำลาย กลืนน้ำลายไปนำครับ ทรงแซ่บ <laughs> เบิ่งห่อก็คือสิง่ายเนาะครับเนาะ นั่น แล้วแหละ ห่อที่สองครับ บัดนี้ นับเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้เจ็ดห่อ ไปบัดนี้ มันห่อนี่ ห่อสุดท้ายอยู่บ่นี่ เออ ห่อสุดท้ายแล้ว เบิดแล้วบัด บ่ได้เฮ็ดไปประกวด ห่อแนวใดก็ห่อไปโลด นี่ นั่น ใส่มือนำนะ มันจั่งแซ่บ จั่งนัว ปากไปนำกับน้ำลาย กลืนน้ำลาย บ่แม่นหยังดอก บ่ได้เอามาหลายครับ ใบจำปาบ่ได้เอามาหลาย เอาสิได้จักห่อเนาะ เพราะว่าเฮาเอาใบตองห่อทั้งนอกแล้วสองชั้นแล้ว ถึงขั้นตอนห่อหมกหน่อไม้บาดนี้ นั่น มันน้อย เพราะว่าเฮาเอาใบตองห่อทั้งนอกแล้วสองชั้นแล้ว นั่น เอามือหยิบนะ เอา <laughs> อย่าดอกเนาะ เฮ็ดกินเอง อย่าสิอนามัยหลายเถาะ บัดนี้ นับเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้เจ็ดห่อ ไปบัดนี้ มันอยู่ครับบัดนี้ ครับ มื้ออื่นพุ้นละสิได้กินก็ได้ มื้อนี้คือสิบ่ได้กินแล้ว ได้เดิกแล้วครับ ปิดให้มันดีๆ แล้วมันเจ็บๆ แล้วมันจั่งสุกไว เออ มันอยู่ครับบัดนี้ มันอยู่ครับบัดนี้ เอาครับ ยัดเข้าไปโลด ขี้หลายก็อย่ามันดอก ก็จะสุกแล้วมากินแล้วมันแซ่บ เอาบ่ได้เฮ็ดขาย สามห่อแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก บ่ห่อซอยบ่ให้กินได้นะ ก็ได้ห่อหนึ่ง ก็ได้หมกหนึ่งครับ เอาหมกที่สองครับบาดนี่ ใส่ใบจำปาพร้อมครับผม มันหน่อย ใส่ประหยัด ใส่หนาหลายบ่ได้ มันสินานสุกครับ ก้านมะพร้าวครับ เหลาๆ มาเสียบ สามห่อแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก บ่ห่อซอยบ่ให้กินได้ ห่อใหญ่หลายมันก็สิบ่สุก นานสุก ห่อน้อยๆ เอา มันจั่งได้หลายห่อ นะ ก็ได้ห่อหนึ่ง ก็ได้หมกหนึ่งครับ เอาหมกที่สองครับบาดนี่ ใส่ใบจำปาพร้อมครับผม สามห่อแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก บ่ห่อซอยบ่ให้กินได้ ถึงขั้นตอนห่อหมกหน่อไม้บาดนี้ นั่น มันหน่อย ก้านมะพร้าวครับ เหลาๆ มาเสียบ จักสิสวยสิหล่อแหละ <laughs> มา ได้จักห่อ มา ตักใส่ ตอนไก่ใส่นำแน่เด้อ ใส่ทุกห่อแน่เด้อตอนไก่ มันหน่อย ใส่ประหยัด ใส่หนาหลายบ่ได้ มันสินานสุกครับ เอา พับยัดเข้าไปโลด ขี้หลายก็อย่ามันดอก พอแต่สุกแล้วมากินแล้วมันแซ่บ